สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาฝึกสวดนะครับ พระคาถาบทหนึ่งนะครับ มีคำพูดที่ว่า จะภาวนาพระคาถาอื่นๆนะครับเป็นร้อยปี ไม่สู้เท่านะครับ ภาวนาพระคาถาบทนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ นั่นก็คือพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ระลึกถึง พระบรมศาสดาของเรานั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้ว ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ สวดพร้อมๆกัน ดังต่อไปนี้นะครับ
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหัง วะจะโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะสัมมาสัมพุทโธ วะจะโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะวิชาจารณสัมปันโน วะจะโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะสุขโต วะจะโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะโลกวิทูวะจะโส ภะคะวะ อะระหันตังสารณังคัจฉามิ อะระหันตังสิรสา นามามิสัมมาสัมพุทธัง สารณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธัง สิรสานามามิ วิชาจารณสัมปันนัง สารณังคัจฉามิ วิชาจารณสัมปันนังสิรสานามามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุขตังสิรสานามามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังสิรสานามามิอิติปิโส ภะคะวา อนุตตโร วัจโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะปุริสธรรมสารถิวัจโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะ สัทธาเทวมนุสสา นัง วัจโส ภะคะวะอิติปิโส ภะคะวะพุทโธ วัจโส ภะคะวะ
ครับนะฮะ จบแล้วนะครับตอนที่1นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมนะฮะ ก็จะให้ทุกท่านนั้นฝึก นะครับสวด ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ไม่สั้นไปไม่ยาวไปนะครับ ถ้าอย่างไรเราก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่า อยากจะให้ยาวกว่านี้หรือ สั้นลงกว่านี้อีกหน่อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ผมก็ขออนุโมทนา บุญกับทุกท่านนะครับ นะฮะสำหรับในคลิปนี้ตอนนี้ ซึ่งสำเร็จแล้วด้วยกันนะครับเราก็อนุโมทนาบุญพร้อมๆกันนะครับ เราอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะไปชวนเพื่อนๆนะมาสวดด้วยกันนะครับ แล้วเรานะ จะกลับมาพบกันใหม่นะกับ คลิปตอนที่2ในการฝึกสวด พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนะครับ ส่วนวันนี้ ขอกล่าวคำว่า อนุโมทนาบุญสวัสดีครับ